คุณเคยแหงนหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนแล้วสงสัยไหมครับว่า อะไรที่ยึดดวงดาวนับล้านล้านดวงเอาไว้ ไม่ให้ร่วงหล่น อะไรที่บงการให้ดวงจันทร์โคจรรอบโลกของเราอย่างซื่อสัตย์มานับล้านปี และเมื่อคุณก้มหน้ามองลงมาที่พื้นดิน อะไรคือพลังลึกลับที่ดึงให้ทุกสรรพสิ่งต้องตกลงสู่พื้นเสมอ คำถามที่ดูเหมือนจะมาจากโลกสองใบที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีชายคนหนึ่งบอกคุณว่า พลังที่ควบคุมทั้งหมดนั้น คือพลังเดียวกัน และคำตอบของมันก็ซ่อนอยู่ในการร่วงหล่นของลูกแอปเปิลธรรมดาธรรมดาเพียงลูกเดียว นี่คือเรื่องราวของไอแซค นิวตัน อัจฉริยะผู้โดดเดี่ยว และการเดินทางทางความคิดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของมนุษย์ที่มีต่อจักรวาล ไปตลอดกาล ก่อนที่เราจะไปพบกับนิวตัน เราต้องเข้าใจโลกในยุคของเขาก่อนครับ ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 17 โลกของเราถูกปกคลุมด้วยแนวคิดของอริสโตเติล นักปราชญ์ชาวกรีกโบราณ ที่แบ่งจักรวาลออกเป็นสองส่วนชัดเจน ส่วนแรกคือโลกใต้ดวงจันทร์หรือโลกของเรานี่เอง เป็นดินแดนที่ไม่สมบูรณ์แบบ วุ่นวาย ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับสลาย และมีกฎเหล็กคือ ทุกอย่างต้องตกลงสู่ศูนย์กลางของโลก ส่วนที่สองคือสวรรค์หรือทุกสิ่งที่อยู่เหนือขึ้นไปจากดวงจันทร์ ดินแดนแห่งความสมบูรณ์แบบ ดวงดาวและดาวเคราะห์ทำมาจากธาตุที่ 5 อันศักดิ์สิทธิ์ และเคลื่อนที่เป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบชั่วนิรันดร์ ในยุคนั้นการที่จะบอกว่ากฎบนพื้นดินและกฎบนสวรรค์คือสิ่งเดียวกัน ถือเป็นเรื่องที่บ้าบิ่นและไม่มีใครเชื่อ แม้ว่าจะมีนักคิดอย่างกาลิเลโอ และเคปเลอร์ที่เริ่มตั้งคำถามกับแนวคิดเก่าๆแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถให้คำอธิบายที่เป็นหนึ่งเดียวได้ และนั่นคือเวทีที่รอคอยการมาถึงของตัวเอกของเรา ไอแซค นิวตัน หลายคนอาจจะจินตนาการภาพนิวตันเป็นชายแก่ผมขาวนั่งอย่างสง่างาม แต่ชีวิตในวัยเด็กของเขานั้นห่างไกลจากคำว่าสมบูรณ์แบบ เขาเกิดมาตัวเล็กคลอดก่อนกำหนด พ่อของเขาเสียชีวิตไปก่อนที่เขาจะลืมตาดูโลก และไม่นานแม่ของเขาก็แต่งงานใหม่ แล้วทิ้งเขาไว้ให้อยู่กับคุณยาย นิวตันเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กชายที่เงียบขรึม โดดเดี่ยว และมักจะใช้เวลาไปกับการสร้างของเล่นกลไกที่ซับซ้อนด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาแดด กังหันลมจำลอง หรือว่าวที่ผูกตะเกียงไฟไว้จนชาวบ้านแตกตื่น นึกว่าเป็นดาวหาง ความเป็นอัจฉริยะของเขาฉายแวงออกมาอย่างเงียบๆ รอวันที่จะได้ระเบิดออกมา และโอกาสนั้นก็มาถึงในปี 1665 เมื่อมฤตยูดำหรือโรคกาฬโรคได้หวนกลับมาระบาดครั้งใหญ่ในลอนดอน ผู้คนล้มตายเป็นใบไม้ร่วง ความหวาดกลัวปกคลุมไปทั่วทุกแห่งหน มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ที่นิวตันกำลังศึกษาอยู่นั้น จึงต้องประกาศปิดการเรียนการสอนอย่างไม่มีกำหนด นักศึกษาหนุ่มวัย 22 ปี จึงต้องเก็บข้าวของเดินทางกลับไปพักที่บ้านเกิดอันเงียบสงบที่วูสทอป และในช่วงเวลาแห่งความโดดเดี่ยวนี้ ที่คนอื่นกำลังหวาดกลัวต่อความตาย กลับกลายเป็นปีแห่งความมหัศจรรย์ของไอแซค นิวตัน ที่สมองของเขาได้ทำงานอย่างเต็มที่ และค้นพบแนวคิดที่จะเปลี่ยนโลกถึง 3 เรื่องคือ แคลคูลัส ทฤษฎีเรื่องแสงและสี และเรื่องสุดท้ายที่เริ่มต้นขึ้นในบ่ายวันหนึ่ง ลองจินตนาการตามอีกครั้งนะครับ บ่ายวันนั้นนิวตันกำลังนั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่ใต้ต้นแอปเปิลในสวนหลังบ้าน อากาศเงียบสงบมีแต่เสียงลมพัดเบาๆ ทันใดนั้น ตุ๊บ ลูกแอปเปิลลูกหนึ่งก็ร่วงหล่นมาสู่ผืนหญ้า นิวตันมองตาม แต่ในหัวของเขาไม่ได้คิดแค่ว่าแอปเปิลร่วงครับ เขามองทะลุเหตุการณ์นั้นไป แล้วคำถามก็ผุดขึ้นมาเป็นชุด คำถามแรก ทำไมแอปเปิลถึงต้องตกลงมาที่พื้นดินตรงๆ ทำไมมันไม่ลอยขึ้นไปข้างบนหรือลอยไปด้านข้าง แน่นอนว่าต้องมีพลังบางอย่างดึงมันลงมา แล้วคำถามที่สองก็ตามมา และนี่คือคำถามเปลี่ยนโลก เขาแหงนหน้ามองดวงจันทร์ที่เห็นลางๆอยู่บนท้องฟ้าในตอนกลางวัน แล้วถามตัวเองว่า พลังที่ดึงลูกแอปเปิลให้ตกลงมา มันจะส่งไปได้ไกลแค่ไหน มันจะไปไกลถึงดวงจันทร์ได้หรือไม่ นี่คืออัจฉริยภาพที่แท้จริงครับ การเชื่อมโยงลูกแอปเปิลในสวนหลังบ้าน เข้ากับดวงจันทร์บนฟากฟ้า แล้วเขาก็คิดต่อไปครับว่า ถ้าพลังนั้นไปถึงดวงจันทร์จริง แล้วทำไมดวงจันทร์ถึงไม่ตกลงมาใส่โลกของเราล่ะ สมองของเขาทำงานอย่างรวดเร็ว และคำตอบอันน่าประหลาดก็ปรากฏขึ้น ดวงจันทร์ก็กำลังตกลงมาใส่โลกของเราอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ลองนึกภาพการขว้างก้อนหินนะครับ ถ้าเราขว้างออกไปเบาๆ มันจะโค้งและตกลงใกล้ๆ ถ้าเราขว้างให้แรงขึ้นอีก มันก็จะโค้งและไปได้ไกลขึ้น แล้วถ้าเรามีพลังมากพอที่จะขว้างก้อนหินให้เร็วสุดๆ เร็วชนิดที่ว่าความโค้งของวิถีการตกของมันนั้น มันโค้งเท่ากับความโค้งของผิวโลกพอดี ก้อนหินก้อนนั้นก็จะไม่มีวันตกถึงพื้น มันจะตกแบบเฉียดไปเรื่อยๆ รอบโลก หรือที่เราเรียกว่าการโคจรนั่นเอง ดวงจันทร์ก็เช่นเดียวกัน มันกำลังตก แต่เพราะมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่เหมาะสม มันจึงตกอยู่ในการโคจรรอบโลกของเราตลอดไป นี่คือแนวคิดที่ปฏิวัติวงการ แต่การมีแค่แนวคิดอย่างเดียวย่อมไม่พอ นิวตันรู้ดีว่าเขาต้องพิสูจน์มันด้วยคณิตศาสตร์ และนี่คืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด คณิตศาสตร์ที่มีอยู่ในยุคนั้น ไม่ดีพอที่จะใช้อธิบายการเคลื่อนที่ และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วนิวตันทำอย่างไร เขาก็สร้างมันขึ้นมาใหม่เสียเลย ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง นิวตันได้วางรากฐานของคณิตศาสตร์สาขาใหม่ที่ทรงพลัง ที่เราเรียกกันว่าแคลคูลัส เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการคำนวณและพิสูจน์แนวคิดของเขาเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง แต่เรื่องที่น่าแปลกก็คือ แม้จะค้นพบเรื่องที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ นิวตันก็เก็บงำความคิดทั้งหมดนี้ไว้กับตัวเองนานถึง 20 ปี เขาไม่ยอมตีพิมพ์หรือบอกใครเลย อาจจะเพราะนิสัยรักสันโดษ หรืออาจจะเพราะกลัวการวิพากษ์วิจารณ์ จนกระทั่งวันหนึ่งในปี 1684 นักดาราศาสตร์ชื่อดังอย่างเอ็ดมันด์ฮัลเล่ ผู้คำนวณการโคจรของดาวหางฮัลเล่ ได้เดินทางมาพบนิวตันเพื่อถามปัญหาที่เขากับเพื่อนๆแก้ไม่ตกว่า ดาวเคราะห์โคจรเป็นรูปวงรีได้อย่างไร นิวตันตอบกลับอย่างเรียบๆว่า อ๋อ ไอเรื่องนั้นน่ะ ผมคำนวณไว้เมื่อหลายปีก่อนแล้ว ฮัลเล่ถึงกับตกตะลึง และขอร้องให้นิวตันนำผลงานนั้นออกมาเผยแพร่ต่อสาธารณชน ด้วยการกระตุ้นและการสนับสนุนด้านการเงินจากฮัลเล่ ในที่สุด นิวตันก็ได้รวบรวมผลงานของเขาตีพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือ ที่ชื่อว่า Philosophiae Naturalis Principia Mathematica หรือหลักการทางคณิตศาสตร์ของปรัชญาธรรมชาติ หนังสือเล่มนี้กลายเป็นหนังสือวิทยาศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในโลกเล่มหนึ่งที่เคยมีมา มันได้เปิดเผยกฎแรงโน้มถ่วงสากล ที่ระบุว่าวัตถุทุกชิ้นในจักรวาลนี้ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ใกล้หรือไกล ต่างก็ดึงดูดซึ่งกันและกันด้วยกฎทางคณิตศาสตร์เพียงข้อเดียว กฎข้อนี้เดียวกัน อธิบายได้ทั้งการตกของลูกแอปเปิล การโคจรของดวงจันทร์ การเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ และการก่อกำเนิดของกาแล็กซี มันได้ทลายกำแพงระหว่างโลกและสวรรค์ลงโดยสิ้นเชิง และมอบพิมพ์เขียวของจักรวาลให้แก่มวลมนุษยชาติ การค้นพบของไอแซคนิวตันคือข้อพิสูจน์อันยิ่งใหญ่ว่า จักรวาลนี้ไม่ได้วุ่นวายไร้ระเบียบ แต่ดำเนินตามกฎเกณฑ์ที่สง่างาม และสามารถเข้าใจได้ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เริ่มต้นขึ้นจากคำถามง่ายๆ ของชายคนหนึ่งที่มองเห็นความมหัศจรรย์ ในเหตุการณ์ที่แสนจะธรรมดา แล้วคุณล่ะครับ หลังจากนี้เมื่อคุณเห็นของตกลงสู่พื้น คุณจะยังมองมันเหมือนเดิมอีกหรือไม่ ขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวที่น่าทึ่งแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องคลังเรื่องเล่า เพื่อไม่ให้พลาดการเดินทางสู่ความรู้ครั้งต่อไปนะครับ